แต่งเอง
แต่งคนแต่งคน นะ
สู้ชีวิต
ไม่ไลฟ์ละ ไม่ใครอ่ะ คนสวยที่ไหน อุ้ยทำไมมีแต่คนสวยอ่ะฉันงงมากเลยนะ
พี่เจเจก็สวยนะ
ก็แก๊งเรามันสวยอ่ะ
ยังเรามาเข้าจะปังอ่ะ
เออ เออเอาดี ทีหน้าเขาไม่ตอบเลยนะในด้อมเขาก็ไม่ไปพูดไปคุยอะไรสักอย่างเลยนะ ทีน่าและในด้อมเธอชื่ออะไรจริงๆแล้วอ่ะ
ไม่บอก
ทูน่า
ไม่ไม่
ปิรันย่า
ฉันไม่คุยกับเธอหรอกนะ
เออได้เดี๋ยวฉันส่งดอกกุหลาบไปเลยหนึ่งพันดอกวางไว้ที่หน้าห้อง
ไอ้ของงอเธอ
ฉันไม่เชื่อหรอก
ของงอเธอ
ทำไม เออชมพู
ว้า
เมื่อวานรู้สึกยังไงกลางไลฟ์อ่ะเขาบอกว่า ถ้าพี่ชมพูเห็น story ล่าสุดน่ะ ฉ่ำเลยนะ
ไม่เป็นไร
ไม่อะไรหรอ
โอ้ยหัวใจเนาะ
แล้ววันนี้เธอจะแต่งลุคอะไร
ลุกลิกลุกลีลุกลน
แล้วเธอไม่ไปรับพาที่สนามบินหรอ
รออยู่ที่นี่เดี๋ยวเขาก็มา
อ๋อเดี๋ยวเขาก็มาหา
ใช่
เออ
อยู่แค่ตรงข้ามห้องนี้
เขาบอกว่าเจไดอยากขยี้ <laughs> ร้องไห้แล้วนะชมพูอ่ะ เธอจะแต่งหน้าก่อน
โอเค อะไรนะ
หนูกีโอ้ยโอ้ยไม่ไม่ไม่อ่านไม่ได้ ทำไมพวกเธอพูดแบบนี้ล่ะไม่ดีเลยนะ เรียกชื่อหนู
เขาพิมพ์อะไรกันมา
สวัสดีจ้า อยากกินอะไรวันเนี้ย
เธออะ ดัง
ฉันยังไม่ได้อาบนะฉันตื่นสายมาก
หรอ
นี่ขอแนะนำอยากกินไหม เดี๋ยวซื้อไปให้ที่กรุงเทพถ้าเธออยากกินเดี๋ยวฉันจะซื้อไปให้ที่กรุงเทพ
กินอยาก จริงปะ
มันคืออร่อยมากจากร้าน The Good View
เออเอาเอาเอา
ตำขนุน
อยากกินตำ
มีที่คนตามไหม
เอาไหมเอาไหม
อะไรมีไหมอยู่ไหนด้วยพี่แมว
อยู่ในกระเป๋าสีดำอ่ะ มีกระเป๋ามัน
เอาเอาเอามาเอามาเอามา
ได้ อ่ะ บล็อกเจไดเอาแต่งยังไงให้สวยชมอ่ะหน้าสดสวยอยู่แล้วชมพูอ่ะ นี่มีตำนานยายชมพูเขานัดเที่ยงใช่ไหมนางตื่นกี่โมงให้ทาย
<laughs>
ตื่นมา ตอนสิบเอ็ดห้าสิบหกนาที
แรงมากอะวันนั้นอะ
อาบน้ำไปถ่ายงานนะ
<laughs> ไม่ก็คือวันนั้นมันถ่ายแค่ที่โรงแรมไงเราก็วิ่งหมุนได้
อืม
โดยที่ไม่ต้องอาบน้ำอาบเอาอะไรเอาอะไรมาทันเฮ้ยน้ำพูดก็พูดติดติดขัด
แต่ว่า หิวเลย
หิวเลย
มากินแล้ว ฉ่ำที่สุดในโลก
เธอเธอสามารถเอามาได้จริงๆเหรอ
ถ้าอาหารแห้งอ่ะสามารถเอาไปได้แต่ฉันไม่รู้ว่าฉันจะเจอเธอในภายในวันนั้นได้เลยหรือไม่อ๋อเดี๋ยวฉันแช่ตู้เย็นไว้ให้ แต่ฉันไม่รู้ว่า
เอาไปโอมากาเสะ
หนูดีแล้วไหน
เอาสปอน อะไรนะคะ
แล้วหนูดีจะไปอยู่แถวไหนอ่ะ
นั่นน่ะสิพี่เจได
แล้วเราจะได้รวมตัวกันเมื่อไหร่เนี่ย
ไปอยู่กับพี่ชม
แยกย้าย อืม
ไปอยู่กับพี่ชม อ๋อพี่ชมบอกว่าให้ไปได้
ชมมี ชม
อืม
เธอมีคอนโดใช่ไหม
ไม่มี
แล้วเธอมีบ้านใช่ไหม
นี่
เอองั้นเดี๋ยวเอาไปกินที่บ้านเธอละกัน
ได้
แล้วบ้านเธอไกลหรือเปล่า
ได้เลย ไกล
โอ้ยตายละ
พูดไหนดีวะ
ไกลแต่ไปได้
ได้ ไปหา on the way ค่ะ หนึ่งเก้าบาท เรื่อง
มันกระตุกเหรอ
เวลาเราคุยกันอ่ะไม่กระตุก แต่มันจะกระตุกตอนที่มันขึ้นขึ้นไลน์ไง ของคนอื่นดู
กระตุก ไม่กระตุกไม่ ได้ยินหรือเปล่า
ตำนานนะ เขาบอกว่าเธอแทะใหญ่เลยอ่ะ แทะอะไรเขาเรียกว่ากินเนาะ
แรงมากมาใช้คำว่าแท้บล็อกไปเลยบล็อกไปเลย เสียงเป็นไรอ่ะ แย่งหนูกินกินอ่ะ
ชมพูนะฉันอ่ะทัก story ฉันทักในจีนางอ่ะ สามวันก็ยังไม่ตอบ popular มาก
เล่นไม่เป็นเว้ย
ไม่มีไม่มีแม่
พี่ชมพูอยากได้คนตาอยู่ไหน
ฉันเล่นไม่เป็น ฉันหลงไปกับเธอไหมเพราะของฉันหายไปอันนึง กระจุยกระจายหมดแล้วตอนนี้หา ตรงไหน
ถ้าเนี่ยฉันเก้าบาทได้ไง มิดบ็อก on number one
อืมบอกให้หมดไม่ถูกใจก็บล็อก
อันนี้หนูเอาคืนพี่กินได้เลยอ่ะ
อะไรก็ อืม
อะไรนะ
อันนี้หนูเอามาวางคืนพี่กินได้
ผ่าแตงโมยังจะผ่าวันนี้ค่ะจะต้องได้กินวันนี้
แล้วทำต่อ
คนส่งจะต้องไม่ ไม่ไม่อะไรวะไม่ผิดหวัง
หนูทำตอบเลยพี่
อืม จมูกเรืองแสงอีกแล้วกู
ไม่มันเป็นกระดูก
มันไม่มี
เจอแสงมันก็จะ
อยู่แถวๆนี้แหละไม่อยู่ในนี้อ่ะก็อ่านอันนู้นมีปะ นี่ก็ไม่มีเลยดิ มันจะใช้อะไรติดกันวะนี่วันนี้ เจไดขอกาวติดขนตาหน่อย
อ่ะเดี๋ยวส่งไปให้เลย
ยื่นมายื่นมา
อ่ะอ่ะ
อืม
รับหนึ่ง
ก็มีแต่มันหายไปไหนวะ หายืมก่อนนะเอามาให้แป๊บนึง ใครมีบ้างอะใครอยู่บ้างอะ
ไม่รู้
เมื่อวานเห็น ดอก
แกบ้าง หืม
เมื่อวานเห็นทีน่ามอบดอกไม้ให้ใครก็ไม่รู้อ่ะ
เขาให้หนุ่มไง
หรออืมชมพูกินใหญ่เลยนะไก่อ่ะ
ร้อน
ทำเลยนะเธอ เขาบอกว่าจมูกเธอเรืองแสงสุด
รู้กันไป
เน็ตฉันขีดเหรอ เน็ตฉันขีดปะ
ไม่เห็นจะผิดเลย
เออพวกเธอเน็ตเก้าบาท หานะฉันใช้เน็ตประชานะ เขาถามว่ามีงานไหมวันนี้
วันนี้มีถ่ายรีวิวกุบกิบค่ะ
อืม
ไม่ออก เออออกออก
ฉันอยากให้เธอไปได้งานไปถ่ายพรด้วยเพราะว่าหน้าสดเธอสวยมากเลยนะชมพู
ว่า อันนี้ฟิลเตอร์ปะวะ
เอา
อันนี้มีฟิลเตอร์ปะ
<laughs> ไม่ติดแต่กระตุกเวอร์
จริงอ่ะ
อยากเป็นไก่เลยงับ แล้วถ้าอยากเป็นที่รักจะงับได้หรือเปล่า
มุกอะไรวะเนี่ย มุกหรือเปลือกหอย
<laughs> ช่วยด้วยค่ะคุณตำรวจมีคนเป็นลมชักค่ะ
ปล่อยเบอร์เลยค่ะ
ปล่อยเบอร์เลย
ถ้าเป็นลมชักเราเรียกตำรวจ ถ้าเป็นลมชักเราเรียกตำรวจรอเลยค่ะรอยาวๆเลยค่ะ
เออ <coughs> มีฟิลเตอร์
หนึ่งหกหกเก้าที
อืมเหนื่อยฉันกระตุกได้ไงล่ะ ไม่เป็นไรพวกเธอดูได้ฉันเชื่อว่าพวกพวกเธอสู้กลับ
เนาะเป็นนักสู้เนาะโอ้โหสองพันกว่าคนงงมากมาดูรายการ
มาดูอันชมพูแทะไก่ไง
เหรอ
อืม ขอโทษนะเราค่อนข้างที่จะเน็ตกระตุกแต่ก็สู้ชีวิต กลับเชียงใหม่วันไหนจ้าอย่าเพิ่งกลับนะอยู่ แตะเต็นอะไรอ่ะอ่านไม่ออกอ่ะ
เอออะไรอ่ะอะไรอ่ะ
<laughs>
อะไรอ่ะ อ่านไม่ทันเลย
เออ ดูคนสวยนางงามแทะไก่เขาเรียกว่านางงามกินไก่
ไก่
เราจะมาว่าแทะได้ยังไงล่ะ คนดูสู้ชีวิตแต่เน็ตสู้กลับ เริ่มงงนะ
แล้ววันนี้จะได้ไปไหน
ฉันเหรอ อยู่สวยๆพักผ่อนเพราะวันนี้ตื่นสายมาก
สวยนะมันมั่นนะ
อืม
อยู่สวยอาบน้ำยัง
เธอดูดพลังงานไปเยอะไง ให้ฉันออกมาตื่นมาปลุกตอนตีสี่กว่าเนี่ย ฉันเดินตายังไม่ตื่นเลย ออกมาตาข้างเดียวฉันเขาถามว่า ทีน่าอยู่ไหน ยายชมพูก็ไม่รู้เรื่อง ยายชมพูก็ไม่รู้เรื่องยายชมพูแก อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย ยายชมพูก็ไม่รู้เรื่องอะ
รู้เรื่องอะไรเลย
พี่เจไดขอเมาส์หน่อยเถอะ
เออ
วันนี้มาอ่อนเรียกประมาณแบบ สี่ห้ารอบอะเสียงดังมากเลยนะชีไม่ตื่นค่ะต้องโทรเรียกพี่ๆที่ล็อบบี้อะพี่คะเปิดห้องให้หนูหน่อยค่ะพี่เขาไม่ตื่น
ถอดอะไร
กูตายคาห้องแล้วมั้ง ล็อบบี้ต้องขึ้นมาเปิดให้ยังงงมากแล้วแล้วน้องบอกน้องเข้ามาในห้องฉันก็ยังไม่ตื่นด้วยนะ
ฮะ
ใช่
เออ
หนูมาทำอะไรอ่ะเมื่อเช้า
หนูมาหยิบกระเป๋าเอาสายชาร์จเมื่อคืนหนูไม่ได้ชาร์จแบตเลย
โอ้ งงอ่ะงงตัวเองเหมือนกันว่าไม่รู้ตัวเลยเหรอ
ฉันจำไม่ได้ว่าตอนนั้นหนูดีตื่นหรือยังอ่ะหนูดี ที่ฉันไปปลุกอ่ะ
เออแล้วเออแล้ว
แต่ว่าหนูดีอ่ะคือหลับคาแปรงเลยนะ อีกไหนก็คือกลใส่แปรงละ
คอมเมนต์บอกที่หน้าที่หน้างอนจริง
ไม่เป็นไรนะทีน่าเธออยากได้อะไรเธอบอกเขานะ เขามีแต่หัวใจเธอ
เต็งตั้ง
อ่ะ
เธอก็เธอก็ถ่ายรูปกับเราแบบที่เธอถ่ายดิ
เออเธอก็ถ่ายรูปเราเหมือนที่เธอถ่ายกับเซกิสิ
เธอต้องมาซบไหล่เรานะ แล้วเราจะถ่ายรูปเธอ
ไม่ นั้น
อะไรนะชมพู
ไม่ก็เธอบอกว่าต้องมาซบไหล่ก็เลยบอกว่าไม่เราอยากได้มากกว่านั้นเราไม่อยากได้แค่ซบไหล่
ว้ายฟ้าผ่านะ ฟ้าผ่าดังเลยนะ
อยากได้แบบในคลิปที่พี่เจไดทำอ่ะ ที่เป็นรูปแล้วก็
อ๋อที่เชียงใหม่มันมีอ่ะชมพูที่มันเป็นชั้นล่างที่เมย่า ไอ้ตู้นั้น
อืม
อืมไปถ่ายในตู้นั้นแหละ
ตู้อะไรตู้สติกเกอร์เหรอ
เทอร์มินอลก็ไปเล่นกันไหม
อืมอืม ตู้สติ๊กเกอร์อันนั้นอ่ะ
เมื่อกี้เหมือนเห็น
เจได
เหมือนเห็นคอมเมนต์ไก่จากเล้าปรินาเหรอ
ว่า
กล้านี่ไก่พระบิดาเนี่ยเห็นไหมคนพิมพ์มาอยู่เนี่ย
เดี๋ยว
ผู้สร้างโลกอะสร้างโลกอะ
ภาพมันติดตาเธอ
อะไรนะ
ภาพมันติดตาอย่านะอย่า
สะอ้วก ถ้าเลื่อนเจอปุ๊บอะคือเลื่อนคือผ่านเลยนะไม่มีการแวะดู
เพิ่ง
หนูกีน่ารัก
เขาบอกว่าไอ้ที่เธอกินอ่ะเป็นตัวผู้หรือตัวเมีย นี่พวกเธอฉันว่านะพวกเราอะต้องรวมรวมตัวกันทำ YouTube แล้วมันจะโคตรจะปังเลย
เฮ้ยหนูจะบอก ฝากติดตาม YouTube หนูด้วยนะคะ หนูกำลังจะเปิดช่องค่ะทุกคน
เออเนี่ย แล้วก็ต้องเอา
เปิดด้วยเดี๋ยวก็เปิดกันให้หมดเลย
ไป ทำด้วยกันแล้วคือจะไปโคตรจะปังเลยอย่างเงี้ย อืม
แกงเรามันโคตรจะปังว่ะ
เออ ฉันไม่เห็นยายไฮดี้เลยยายไฮอ๋อยายไฮดี้ไปถ่ายงาน
ทำงานเวอร์
นักสู้ชีวิตอยู่
อืม รู้สึกเวอร์ ชอบจังหวะอ้วก ก็ตามช่องหนูดีก่อนละกันอย่างนั้นนะ
อืม
ตอนที่ปูนะยังอยู่บนเวทีแบบนะก็ยังไม่เป็นแบบนี้นะทุกคน ยังดู soft ๆใสๆนะ แต่พอลงเวทีปุ๊บอะ วิ่งตามซื้อชมพูใหญ่เลย เห็นนะ เธอลง story ใช่ไหมที่เขาส่งชมพูมาให้เธออะ
ฮะ
เขาไม่ส่งชมพู่มาให้เธอเหรอ ช่วยเป็นถุงเป็นถุงเลยอะ ไม่ใช่หรอ
ยังไม่เห็นเลย
จริงเหรอทำไมฉันเห็นล่ะ แสดงว่าฉันฉันฉันตาฝาดไม่เป็นไร
ข้ามไปข้ามมันไป
พี่เจไดเป็นเต้ามั่ว
อืมเลอะ
น่าจะไปทำงานกันนะทุกคนแต่ตอนนี้มากินข้าวก่อนข้าวเหนียวโจ๊ะข้าวเหนียว กับตำข้าวหนู
ป้า จำเบะจำเบะ
หนูดี
เจ้า
เดี๋ยวอาหารเหนือไปฝาก
อยากกินอยากกินไอเนี่ย ไออะไรบักหนุนที่พี่ชมพูดเมื่อกี้
เมื่อกี้เธอกินอะไรนะอีอะไรขนุนขนุนอะ
ตำขนุนอร่อยมาก มันแซ่บหลายเด้อ
โอ้โอ้
มันเป็นยังไงรสชาติน่ะ
เสียงเข้ารถแล้วห
เนี่ย
นึ่ง กลับมายังกลับมายัง
กลับมาแล้ว
เมื่อกี้รถมาแล้วมันเข้าในรถ
คุณพี่มีกระเป๋าใหญ่อยู่ห้องนู้นอะ
ตำขนุนนะ
อ่าฮะ
เน็ตสู้ชีวิตมากโอเคพวกเธอฉันไปแล้วดีกว่าเน็ตสู้ชีวิต ไว้คุยกันใหม่นะ
ได้โอเคคิดถึงนะเจได
ดูออนะมิดยูนะทีน่า ไว้เราไปฮันนีมูนด้วยกันนะ ง้อง้อก่อนง้อก่อน
บอกรักสิ
ก่อน
บอกรักสิเธอต้องบอกรักด้วย
รักนะครับเตง ดีกันก่อน
เออเขางอแล้วเขาเขางอแล้วใช่